ว้าวมีอะไรมาอวดเพื่อนๆค่ะอีเนาค่ะโอ้โหกัดสีได้ขาวเต็มใบมากๆเลยค่ะเพื่อนๆโอ้โหโอ้สีสด สีแจ่มเด่นชัดนี่แทงตากันอย่างนี้นะคะเพื่อนๆโอ้โห นี่เลยนะคะบนใบใต้ใบนะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะเพื่อนๆโอ้ถึงว่าค่ะก้านบอนสีกุสุมาตะละแม่ของแม่ก้อยค่ะเพื่อนๆหักแล้วก็ขาดนะเพื่อนๆดูโอ้โหเจ้าหอยทากหอยเวียนค่ะมากัดนะคะก้านนะคะบอนสีของเราค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรเด็ดเคล็ดลับที่ง่ายที่สุดเลยนะคะในการกำจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยและหอยทากนะคะที่มาเยอะมากๆในหน้าฝนนะคะโดยเฉพาะหน้าฝนนะคะโรคที่ตามมาค่ะคืออาการนะคะโรครากเน่าโคนเน่าใบเหี่ยวใบยุบนะคะที่เกิดจากเชื้อรานะคะต้นไม้ของใครไม่งามนะคะไม่ติดดอกออกผลทำสูตรนี้ไว้ใช้กันเลยนะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะที่รักบอนสีนะคะปลูกบอนสีนะคะสูตรนี้ไม่ควรพลาดเลยค่ะทำให้บอนสีนะคะกัดสีเต็มใบสีสดสีแจ่มเด่นชัดกิ่งก้านแข็งแรงดีแตกใบแตกยอดอย่างสม่ำเสมอเราใช้นะคะสิ่งนี้กันเลยค่ะเราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยนะคะ สูตรไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาตินะคะแถมยังเร่งการเจริญเติบโตเร่งการติดดอกออกผลนะคะกำจัดหอยทากกำจัดเชื้อโรคเชื้อราที่มาเยอะๆในหน้าฝนได้อย่างอยู่หมัดเลยค่ะหัวใจของงานครั้งนี้เลยนะคะเป็นขี้เถ้าถ่านเลยนะคะขี้เถ้าถ่านค่ะประกอบไปด้วยแร่ธาตุสารอาหารเป็นนะคะสารซิลิก้าซิลิคอนแคลเซียมและโพแทสเซียมและยังมีไนโตรเจนและกำมะถันการเจริญเติบโตได้กับต้นไม้พืชผักทุกชนิดไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลนะคะรักบอนสีค่ะอยากให้บอนสีกิ่งก้านแข็งแรงดีแตกใบแตกยอดอย่างสม่ำเสมอใบใหญ่สีสวยนะคะไล่มดไล่หนอนไล่แมลงไล่เพลี้ยไฟไล่แดงกันอย่างง่ายๆนะคะบุ้งจ้าหอยทากค่ะแม่ก้อยค่ะมาเยอะมากช่วงนี้ค่ะขอสูตรง่ายๆในการกำจัดหอยทากพริกค่ะพริกเป็นโรคกุ้งแห้งพริกเน่าไม่ได้กินสักทีเลยค่ะแม่ก้อยเราใช้ขี้เถ้าถ่านกันเลยนะคะถ่านค่ะตักเลยค่ะเพื่อนๆค่ะที่ต้นบอนสีของเราค่ะกระตุ้นการแตกใบแตกยอดได้เป็นอย่างดีนะคะเร่งรากกันแบบง่ายๆนะคะกัดสีบอนสีค่ะเพื่อนๆโรยเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ สองช้อนนะคะสองช้อนต่อหนึ่งกระถางรากตรงไหนก็โรยไปที่ตัวเขาเลยค่ะเพื่อนๆช่วงนี้ฝนตกเยอะค่ะ
นะคะ จ๋า
จะทำให้ดินของเรานะคะเป็นกรดนะคะขี้เถ้าถ่านค่ะมีคุณสมบัติที่เป็นด่างนะคะจะช่วยปรับค่า
เป็น
พี เอช ในดินนะคะให้ดินเป็นกลางค่ะต้นไม้พืชผักของเราแข็งแรงอย่างสม่ำเสมอปลูกบอนสีค่ะกัดสีบอนสีได้เด่นชัดเต็มใบเร็วๆอย่างง่ายๆเลยค่ะโอ้โหสีสวยมากค่ะโอ้โห
ค่ะ
สีแจ่มสีแจ่มสีแจ่มทุกใบเลย กระตุ้นการแทงหลอดใหม่ของบอนสีอย่างสม่ำเสมอค่ะช้อนนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า กระถางเล็กๆก็หนึ่งช้อนจะโรยนะคะสิบห้าวันครั้งหนึ่งนะคะแต่สำหรับกรณีนะคะมีหอยทากนะคะเห็นวันไหนก็โรยวันนั้นนะคะคือเขามีคุณสมบัติที่จะกัดกินใบบอนสีของเพื่อนนะคะเกลี้ยงโกนไม่เหลือเลยเปลือกไข่นะคะโปรตีนและแคลเซียมที่พืชผักต้องการแถมในเปลือกไข่นะคะยังมีกำมะถันสามารถไล่มดไล่หนอนไล่แมลงกำจัดหอยทากทางดินได้เป็นอย่างดีเป็นน้ำตาลทรายนะคะเครื่องดื่มชูกำลังค่ะที่มีวิตามิน
นะคะ เป็นค่ะ นะคะ
บี สาม บี ห้า บี หก และ บี สิบสอง ช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงมากๆนะคะนี่ขาดไม่ได้เลยค่ะเครื่องดื่มชูกำลังค่ะทำให้ต้นไม้ของเราฟื้นตัวเร็วไปค่ะไข่หนึ่งฟองค่ะนมค่ะนมเปรี้ยวค่ะที่มีจุลินทรีย์และแลคโตบาซิลลัสนะคะเพื่อนท่านไหนนะคะหนูยังไม่ได้ทำจุลินทรีย์ต่างๆเลยค่ะแม่ก้อยขามีนมเปรี้ยวใช้ได้ไหมคะใช้นมเปรี้ยวเลยเป็นนมจืดนะคะแคลเซียมและโปรตีนที่พืชผักต้องการนะคะทำให้ใบพืชของเรานะคะใบใหญ่แข็งแรงกิ่งก้านดีแตกใบแตกยอดอย่างสม่ำเสมอปรับปรุงสภาพดินได้ด้วยนะคะด้วยนมกันเลยนะคะใบสีค่ะสวยมากๆสีนวลอร่ามนะคะ
นะคะ นะ
<laughs> ด้วยนมกันเลยนะคะอันดับต่อไปค่ะระเบิดรากระเบิดหัวกันอย่างง่ายๆนะคะเร่งการแตกรากฝอยได้เป็นอย่างดีค่ะเรียกง่ายๆว่ารากฝอยเยอะจะทำให้หัวบอนสีนะคะหัวในดินนะคะหัวใหญ่ค่ะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเร่งเขียวเร่งการเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีเร่งการกัดสีได้เด่นแจ่มชัดยังกำจัดเชื้อโรคเชื้อราเชื้อแบคทีเรียตัวร้ายๆนะคะที่ซุกซ่อนอยู่ทางดินและที่ใบพืชนะคะไม่มีนะคะสามารถใช้ปุ๋ยกล้วยนะคะหรือปุ๋ยผลไม้นะคะทุกสูตรทุกตัวได้เลยนะน้ำซาวข้าวนะคะเร่งเขียวเร่งการเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีเร่งการแตกใบแตกยอดไม่สะดวกนะคะที่บ้านหนูไม่มีนมค่ะแม่ก้อยเราใช้น้ำซาวข้าวแทนได้นะคะน้ำซาวข้าวมีวิตามิน
นะคะ ดีค่ะ นะคะ
บี สูงมากๆจำเป็นสำหรับพืชผักทุกชนิดเลยค่ะเป็นน้ำยาล้างจานสูตรพิเศษเลยค่ะที่เพื่อนๆหลายท่านตามหานะคะที่มีกรดเปรี้ยวๆนิดๆนะคะเพราะน้ำยาล้างจานสูตรนี้นะคะมีส่วนผสมของมะนาวนะคะและก็ว่านหางจระเข้ค่ะเพื่อนๆจ๋าว่านหางจระเข้นี่มหัศจรรย์มากๆนะเพื่อนๆสามารถกำจัดเชื้อโรคเชื้อราเชื้อแบคทีเรียได้ด้วยนะคะและสูตรนี้นะยังมีเกลือจากธรรมชาติค่ะสกัดอยู่ในถุงนี้เลยค่ะสูตรนี้อ่อนโยนมากๆนะคะสามารถใช้กับผักกินใบได้นะคะเกลือนะคะมีโพแทสเซียมนิดๆค่ะเสริมให้ต้นไม้พืชผักแข็งแรงดีค่ะปลูกไม้ผลค่ะไม้ผลของเรานะคะสวยค่ะไม่มีอาการเป็นจุดกะกะกระด่างกระดำนะคะค่ะยังกำจัดหอยทากนะคะหนอนค่ะหนอนผีเสื้อที่ตัวใหญ่ๆหนังเหนียวๆนะกำจัดง่ายๆด้วย
นะคะ นะ ค่ะ
เกลือกันเลยนะคะใส่นิดเดียวค่ะเพื่อนๆเห็นผลมากอันดับแรกเลยค่ะเปลือกไข่เป็ดไข่ไก่นะคะได้หมดเลยนะคะห้าฟองสิบฟองได้หมดเลยค่ะเพื่อนๆบำรุงได้กับต้นไม้พืชผักทุกชนิดนะคะเร่งการแตกใบแตกยอดได้เป็นอย่างดีเร่งดอกเร่งผลนะคะติดดอกแล้วค่ะป้องกันอาการนะคะดอกสลัดหลุดร่วงค่ะโขกเปลือกไข่ค่ะละเอียดแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋านี่
ค่ะ
ไข่ปลูกบอนสีนะคะบอนสีของหนูยังไม่แตกหลอดใหม่เลยค่ะแม่ก้อยสูตรนี้เลยค่ะเห็นผลมากนะคะเอาไปโรยที่หน้าดินได้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋า ใส่สิ่งนี้เลยนะคะ ระเบิดรากระเบิดหัวกิ่งก้านแข็งแรงดีบอนสีใบใหญ่ใบยักษ์กัดสีเต็มใบได้อย่างรวดเร็วนะคะสิ่งนี้เลยค่ะโมโนโซเดียมกลูตาเมตหนึ่งช้อนพูนๆอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆแห้งนะคะเพื่อนๆสามารถโรยได้นะอาทิตย์ละครั้งเลยนะคะเกลือค่ะโพแทสเซียมนิดๆจ้าไล่มดไล่หนอนไล่แมลงได้อย่างเห็นผลนะคะหนึ่งช้อนชาค่ะเพื่อนๆค่ะ
ยัง
บอนสีไม่งามเลยค่ะแม่ก้อยค่ะกัดสีบอนสีได้สวยสะใจ ใส่ชามเลยค่ะเพื่อนๆค่ะเตรียมชามมาเลยนะคะ ใส่ขี้เถ้าถ่านลงไปด้วยค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะค่ะแม่ก้อยขาเชื้อรานะกินกล้วยไม้ของหนูนะคะกินกะเพราโหระพาของหนูค่ะบอนสีของหนูเจอหอยทากบุกค่ะแม่ก้อยก็ทดลองแล้วนะเห็นผลจริงค่ะเพื่อนๆ
ตก ค่ะ เสร็จแล้วนะคะมาใช้เลยค่ะเพื่อนจ๋า
โอ้น่าสงสาร น้องกุสุมาตาละแม่ของแม่ก้อยนะคะเพื่อนๆมาดูเลยนะ
เนี่ย
ที่เห็นเดินเมื่อกี้อ่าเพื่อนๆมองไม่เห็นนะแม่ก้อยไปไหนแล้วก็ซุกอยู่ในนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ โรยเลยค่ะนี่เลยค่ะกำจัดหอยทากมดหนอนแมลงได้อย่างเห็นผลนะกระตุ้นการแทงหลอดใหม่ของบอนสีได้ด้วยโอ้โหบอนสีแม่ก้อยแตกยอดแตกกอตะพื้ตะพือบอนสีกระถางนี้นะคะแม่ก้อยผ่าบอนสีแบบผ่าฝากนะคะเพื่อนๆจ๋าผ่าเป็นบ้างๆรอบๆแล้วก็ปลูกเลยค่ะเพื่อนๆ
ค่ะ
กัดสีบอนสีนะคะเด่นชัดเต็มใบค่ะบอนสีนิวเวฟนะคะเพื่อนๆค่ะ โรยไป ที่หน้าดินอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆกระถางเล็กก็หนึ่งช้อนนะคะสตรอเบอรี่สตาร์ของแม่ก้อยเพื่อนๆแทงหลอดใหม่แล้วนะสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆโรยเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ รอบๆเลยนะคะเพื่อนๆอย่าไว้ใจค่ะไม่เห็นหอยทากค่ะแม่ก้อยป้องกันไว้ดีกว่านกกระทาค่ะนี่แม่ก้อยผ่าฝากเช่นกันค่ะผ่าหัวก่อนปลูกนี่เขาแตกกอไวค่ะเพื่อนๆ นี่กุสุมาตะละแม่ของแม่ก้อยค่ะเพื่อนๆนี่น้องแข็งแรงมากนี่นี่ตัวเล็กๆตัวเล็กๆก็โตแล้วนะ ไม่ถนัดช้อนค่ะแม่ก้อยขามือได้เช่นกันค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ก็จะเป็นนะคะหนึ่งกำมือนะคะต่อหนึ่งกระถางใหญ่ค่ะเพื่อนๆจ๋าอะไรคะแม่ก้อยขาอีหนาวค่ะเพื่อนๆจ๋าดูเลยค่ะ นี่น้องนกกระทานะคะ บางท่านจะบอกเป็นนกสีอุสานะคะ เพื่อนท่านไหนนะคะ มีความชำนาญพิเศษนะคะ บอกแม่ก้อยด้วยนะด้วยเลยค่ะ ทำให้ก้านแข็งแรงดี กัดสีสวยเต็มใบนะคะ รายเด่นชัดค่ะกรณีนะคะ
ใน
หอยทากระบาดมากๆนะคะ เพื่อนๆทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ ครบหนึ่งคืนแล้วเราก็ราดน้ำสะอาดตามลงได้เลยค่ะ หรือจะราดปุ๋ยจุลินทรีย์ต่างๆนะคะ ที่เพื่อนๆมีนะคะ ได้เช่นกันนะคะ เพื่อนๆได้เลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆทำสูตรแบบฉีดพ่นจากขี้เถ้านะคะขี้เถ้าหนึ่งถ้วยนะเทใส่ลงไปนะคะ ในน้ำสะอาดหนึ่งถึงสองลิตรนะคะ แล้วเราก็ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ พอครบหนึ่งคืนค่ะ เพื่อนๆก็จะได้น้ำด่างนะคะใสๆปิ๊งกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆทำให้กิ่งก้านบอนสีนะคะ แข็งแรงดีค่ะเพื่อนๆจ๋า ค่ะอย่างนี้เลยค่ะ ได้น้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านแล้วค่ะแก้วอย่างนี้เลยนะจ๊ะใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า โมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะ สูตรนี้นะคะสามารถฉีดพ่นได้ทุกวันนะจ๊ะในช่วงเช้าและเย็นๆค่ำๆได้เลยนะคะ นี่ทำให้พืชฟื้นตัวเร็วค่ะ ฝนตกเยอะอากาศร้อนอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะ สิ่งนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ใส่ลงไปนะคะหนึ่งฝานะคะ เกลือนะคะไปปลายช้อนนะคะ แต่ครั้งนี้นะคะแม่ก้อยมีสูตรนี้แล้วเนาะเราก็ใส่น้ำยาล้างจานสูตรนี้เลยค่ะ ผสมเกลือมะนาวและว่านหางจระเข้ค่ะเพื่อนๆแม่ก้อยใส่ลงไปนะคะ สองช้อนชานะคะเพื่อนๆ หอยทากตัวใหญ่ๆบิ๊กเบิ้มนะคะ ใส่หนึ่งช้อนโต๊ะได้เลยนะจ๊ะชีสังเคราะห์แสงนะ กำจัดเชื้อโรคเชื้อราตัวร้ายๆค่ะเพื่อนๆจ๋าด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเลยนะ
แล้วจ้าเพื่อนๆจ๋า
เลยปุ๋ยฉีดพ่นทางใบนะคะ สิ่งนี้เลยค่ะเพื่อนจ๋าฉีดพ่นนะคะ ปรับละอองนะคะ เบาๆนะคะเพื่อนเพื่อนต้องการมากๆนะคะฉีดพ่นไปที่ก้านเลยค่ะอยากให้ก้านแข็งแรงอย่างนี้นะใต้ใบค่ะมีหนอนมีเพลี้ยซุกอยู่ค่ะแม่ก้อยค่ะฉีดพ่นเลย มีหอยทากอยู่ทางดินค่ะแม่ก้อยหอยทากตัวใหญ่ตัวเล็ก สูตรนี้เลยจ้ะถ้าเห็นตัวเขานะคะเพื่อนๆฉีดพ่นดูโอ้โห หลอดใหม่บอนสีแม่ก้อยแทงออกดีชื่นใจเลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยค่ะกระตุ้นการแทงหลอดใหม่ได้เป็นอย่างดีบอนสีแตกกอเป็นพุ่มสวยแข็งแรงฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนจ๋านี่กวนอิมค่ะจะเรียวๆเล็กๆเป็นริ้วๆนะคะนี่ คิวเวฟค่ะเพื่อนๆจ๋า พ่นทางดินด้วยค่ะ ว้าวเพื่อนท่านไหนปลูกกุหลาบนะคะไม่ควรพลาดเลยค่ะสามารถไล่เพี้ยไฟไล่แดงได้นะปลูกกุหลาบนี่ ไล่แดงสำคัญค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยนะคะ ว้าวเสน่ห์จันทร์แม่ก้อยงามมากค่ะเพื่อนๆนี่ แทงใบใหม่ออกมาแล้วนะทุกคนโอ้ โอ้สวยแข็งแรงมากฉีดพ่นลงดินด้วยนะคะ สีใบใหญ่ใบยักษ์แข็งแรงดีค่ะ แทงหลอดใหม่อย่างสม่ำเสมอนะคะ ว้าว สหเดชะของแม่ก้อยค่ะเพื่อนๆจะอู้ใบใหญ่ ใหญ่วันใหญ่คืนเลยค่ะ นี่แม่ก้อยปลูกจากหัวเลยนะ คือซอยหัวเล็กๆอะค่ะ นี่ดูสิ จากต้นเล็กๆนี่เราเลี้ยงจนใหญ่อย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ฉีดพ่นสูตรนี้เลยนะ เพื่อนจ๋าฉีดพ่นที่ก้านเลยค่ะเพื่อนทำฮอร์โมนไข่แบบเร่งด่วนนะคะบำรุงได้กับต้นไม้พืชผักทุกชนิด แถมสูตรนี้นะคะ เป็นทั้งปุ๋ยและยาไล่แมลง ครบจบในสูตรเดียวเลยหนึ่งฟองค่ะ
ไข่หนึ่ง
ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ฮอร์โมนไข่นี่เราจะใช้อาทิตย์ละครั้งนะคะเพื่อนๆค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ อาหารของจุลินทรีย์ค่ะทรายแดงทรายขาวได้หมดเลยนะคะ
น้ำตาล
เราใส่ลงไปนะคะสองช้อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ระเบิดรากระเบิดหัวรวดเร็วทันใจค่ะ กัดสีอย่างเร่งด่วนเลยจ้า ก้านแข็งแรงมากๆ เพื่อนๆ ใช้สิ่งนี้โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะหนึ่งช้อนอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆเกลือค่ะกิ่งก้านแข็งแรงดีนะหักไม่เปราะแตกง่ายค่ะ
เลย ไม่คะ
เพื่อนท่านไหนปลูกไม้ผลนะคะ ไม้ผลนี่หวานเห็นทันตาเลยค่ะเกลือเลยค่ะ
ค่ะ
เราใส่ลงไปนะคะ นี่ไปปลายช้อนอย่างนี้นะคะเพื่อนๆค่ะเครื่องดื่มชูกำลังเลยค่ะ
ไป
เราใส่ลงไปนะจ๊ะสองฝานะจ๊ะแม่ก้อยผสมต่อน้ำยี่สิบลิตรนะคะ หนูยังไม่ได้ทำปุ๋ยจุลินทรีย์ต่างๆเลยค่ะแม่ก้อยขอจุลินทรีย์แบบง่ายๆสิ่งนี้เลยค่ะเพื่อนจ๋านมเปรี้ยวเลยนะคะ ที่มีจุลินทรีย์และแลคโตบาซิจุลินทรีย์ถึง
มี
เก้าพัน ล้านตัวเลยค่ะ นี่ จุลินทรีย์นะคะเขาจะไปช่วยย่อยสลายนะคะ และธาตุสารอาหารต่างๆนะคะ ที่อยู่ในดินนะคะ ส่งต่อพืชของเรานะคะจุลินทรีย์สำคัญมากค่ะในการบำรุงพืชผักทุกชนิดเลยค่ะเพื่อนๆการเชื้อโรคเชื้อราตัวร้ายๆค่ะซุกซ่อนอยู่ทางดินนะมาเยอะๆในหน้าฝนค่ะ เราใส่ลงไปนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสองช้อนค่ะ แก้อาการโรครากเน่าโคนเน่านะคะ พืชมีอาการใบเหลืองใบจุดใบด่าง ปลูกพริกไม่ได้กินเลยค่ะไม่ค่อยจืดหนึ่งกล่องค่ะเพื่อนๆจ๋า
ค่านม
น้ำยาล้างจานสูตรพิเศษค่ะ ที่มีส่วนผสมของมะนาวนะคะ กรดนิดๆจากมะนาวค่ะทำให้พืชผักงามอย่างน่ามหัศจรรย์เลยค่ะ แถมยังมีว่านหางจระเข้ด้วยเนาะ ในว่านหางจระเข้เขามีวิตามิน บี สูงเลยค่ะเพื่อนๆ เราใส่ลงไปนะคะสองช้อนนะ ว่าแม่ก้อยผสมต่อน้ำยี่สิบลิตรค่ะเพื่อนๆ ฮอร์โมนไข่แบบเร่งด่วนจ้าเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋ามาผสมเลยค่ะ ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะคะ แบ่งครึ่งเลยค่ะทุกคนค่ะ ง่ายๆอย่างนี้เลย ซาวข้าวนะคะ ใส่น้ำซาวข้าวลงไปด้วยนะ แต่ละแม่กุสุมาค่ะเพื่อนๆเราดูเลยนะคะ นี่เร่งการติดดอกออกผลนะคะ ใช้ได้กับไม้ดอกไม้ประดับทุกชนิดค่ะกะเพราค่ะมีอาการใบหยิกค่ะ นี่เพื่อนๆฉีดพ่นสูตรนี้เลยเพื่อนๆเห็นดอกไหมคะ มีดอกอย่าปล่อยไว้ค่ะ เด็ดเลยค่ะเพื่อนๆนี่ทำให้กะเพราใบใหญ่นะเคล็ดลับนี้เลยเพื่อนๆโอ้ไม่ค่อยแนะนำเลยหอมจริงหอมจริงสูตรนี้ นี่ฉีดพ่นเลยค่ะ เห็นดอกไม้ก็ชื่นใจเพื่อนๆป้องกันเชื้อโรคเชื้อราได้ด้วยนะ
โอ้หอมแดงค่ะโอ้ต้นเขียวแข็งแรงมาก โอ้มะเขือก็มีนะคะ ลารถเลยค่ะ
โอ้สวยจริงสวยจริงค่ะเพื่อนๆสีข้นเลย โอ้สีแจ่มมากๆเลยค่ะโอ้ ลารุเลยค่ะ นี่กิ่งก้านดีแข็งแรงเพื่อนๆดู โอ้ใบใหญ่โตเร็วแข็งแรงค่ะกิ่งก้านดีแล้วเลยค่ะเพื่อนๆสวยมากสวยมาก แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะจนจบคลิปวิดีโอค่ะถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะอย่าลืมกด subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะเพื่อนท่านไหนนะคะปลูกต้นไม้ไม่งามไม่ติดดอกออกผลนะคะทำสูตรนี้ไว้ใช้กันเลยนะคะเพื่อนที่รักบอนสีนะคะขอให้บอนสีของเพื่อนๆนะคะสวยๆงามๆกันทุกคนเลยนะจ๊ะ bye bye ไปก่อนนะคะทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน